เคครับทุกคนพบกับช่อง Thananthon นะครับ EP 2แล้วนะครับนามิเพื่อ Brainrot นั่นแหละ ตอนนี้ บอกเลยว่าผมไปแอบเล่นมานะครับคนนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าไม่นิดหน่อยนะครับ ทุกคนลองเอามาเปรียบเทียบกับภาคไอ EP แรกดูครับ <laughs> ผมว่ามันไม่นิดหน่อยหรอกไม่นิดหน่อยไม่นิดหน่อย ก็แอบเล่นไปเยอะเลยทุกคน แอบเล่นไปเยอะเลย เดี๋ยว เราหาตัวแรกๆกันดีกว่าทุกคน ถ้าใครติดตามช่องผมครบ 2,000 คนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะแจกของเลย นึงนะ เดี๋ยวแจกเป็นตัวนี้แล้วกัน ไม่เอาอ่ะ เอาตัวนี้ ทิเลียนเลยอ่ะตัวทีอ่ะมันทีเลยอ่ะ ทิเลียนผมจะแจกใครติดตามผมนะ สำหรับคนที่ติดตามเท่านั้น เกือบตายเว้ยเกือบตายเกือบตายเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเกือบตาย เอ้ย อ้าวเฮ้ยว้า แล้ว โดดไปทำเพื่อ โดดไปทำไมวะ เมื่อกี้ใครเข้ามาว่า358 G อ่ะมันจะน้องผมนั่นแหละวิกิ้งสตูดิโอนั่นแหละ เห็นเขาบอกว่าอะไร3 3 AM ก็ไม่รู้อ่ะ จะมีอันนี้จะมีอัปเดตนะครับ3 AM มันคือเท่าไหร่มันคือกี่โมงอะ เมื่อกี้เกือบตายเว้ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ กูจะวิ่งไปทำไมอ่ะ อ่ะเป็นไงล่ะ วิ่งไปทำไมล่ะ เออ เอากระโดดดิ เอ้า มาตรงนี้ได้ไงวะ เอ้า เฮ้ย ตรงนี้แบตอยู่แบต5.5อุ้ย เฮ้ยเอ้ยจะทันไหมเออทัน เออ เมื่อไหร่จะได้ไปวะเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยโทรศัพท์เป็นไรโทรศัพท์เป็นไร รำคาญกับโทรศัพท์แล้วนะ โอ้โห โอ้โห อืมกูเสร็จกูแน่นอนแล้วกูมี Robux นะ ขโมย เลยอ่ะบอกเลยแค่นั้นแหละกูขโมยอ่ะ เฮ้ย ไป ผมหัวเราะ ผมเกือบตาย ข้างบนเลยไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สังคมนี้มันใจดีจัดอะทุกคน โอ้ย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ